คลิปวันที่ 4 มาแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะอยู่ในเมืองเฉิงตูนะคะถนนคนเดินโล่ใต้ซอยกว้างซอยแคบ
คะ ซ
เราก็จะเดินดูของต่างๆนะคะ ถ้าอะไรที่ถูกใจเราเราก็จะซื้อที่นี่คนเยอะมากๆเลยนะคะ
ที่
วันนี้ก็อากาศหนาวด้วย
ตั้ง
แต่ที่เรามาประเทศจีนหลายวันมานี้นะคะ เราไม่มีเหงื่อออกเลย แต่ขอบอกว่าเดินเยอะมากๆ อากาศแบบว่าเย็นสบายมากเลยค่ะ อยากจะห่อเอาอากาศแบบนี้ไปไว้ที่บ้านเราจังเลยจะมีของขายนะคะ
ก็
ของกินของใช้ต่างๆ เยอะแยะมากมาย ก็จะเป็นประเภทของฝากอะไรแบบนี้คล้ายๆกับถนนคนเดินที่บ้านเรานะคะส่วนร้านนี้ก็จะเป็นน้ำอ้อยภายในตลาดถนนคนเดินนะคะ
คล้าย ส่วน ภาย
เขาก็จะตกแต่งไว้สวยงามมากๆก็มีแวะซื้อของกินนะคะ
เรา
แล้วก็ของฝาก แล้วก็แวะถ่ายรูปตามจุดต่างๆที่เขาจัดไว้ดูเดินกินเดินช็อปไปเรื่อยๆนะคะ
เดิน
มีอะไรที่ถูกใจเราเราก็แวะซื้อได้
ของ
กินก็มีหลายรูปแบบนะคะ เยอะแยะมากมาย ก็จะมีประเภทหม่าล่า แล้วก็ลูกชิ้นอะไรต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นน้ำชาก็จะมีให้ชิมฟรีด้วยนะคะ
เขา
แต่เราไม่ชิม และสัญลักษณ์ของเมืองเฉิงตูนั่นก็คือหมีแพนด้านะคะ เวลาเราเดินไปเราก็จะเห็นตุ๊กตาหมีแพนด้าวางขายเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจหรือว่ากระเป๋านะคะ
ไม่
ถ้าเราชอบเราก็สามารถซื้อได้ อันนี้ก็จะเป็นพวกเห็ดนะคะ เห็ดหรือว่าสมุนไพรจีนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ถ่ายรูปถ่ายวิวบรรยากาศมาฝาก อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเนื้อกระต่าย เขาก็จัดตกแต่งไว้สวยงามมากๆเลยนะคะ
ไข่
คนขายก็จะแต่งชุดจีนแบบนี้เลย ของกินก็เยอะมากๆเลยนะคะ เราก็จะเดินดูเดินชมไปเรื่อยๆจริงๆแล้วอาหารจีนนะคะ
จริง
เวลาเราเห็นก็จะดูน่ากินนะคะ แต่เวลากินจริงๆแล้วเรากินไม่ได้
เดิน
ไปทางไหนก็จะเจอร้านขายตุ๊กตาหมีแพนด้าแบบนี้เยอะแยะเลยค่ะ เราก็จะซื้อเอากระเป๋าสักใบนะคะ
เรา
ก็ไม่แพงมากนะคะ 45 หยวนก็ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ 200 กว่าบาทไม่หมดนะคะ
ยัง
เราก็จะเดินไปจนสุดเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเนื้อเป็ดนะคะ ดูซิเขาทำไว้น่ารักมากๆเลยค่ะ ตกแต่งอย่างสวยงามเลยค่ะก็เยอะนะคะ
คน
ก็เหมือนแหล่งท่องเที่ยวที่บ้านเรานะคะ แบบถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคนมาเดินเยอะแยะเหมือนกันนะคะเวลาเราเดินที่ถนนคนเดินบ้านเราจะมีอากาศร้อน
แต่เวลา
แต่ที่นี่เย็นสบายก็น่าเดินจากถนนคนเดินนะคะ
เสร็จ
เราก็จะมาที่เมืองโบราณเมืองโบราณนี้เราก็ไม่ได้เดินเข้าไปด้านในนะคะ
ที่เมือง
เราก็ถ่ายแค่วิวรอบๆมาให้ดูกันนี่ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบนะคะ
อันนี้
ด้านในก็จะอยู่ข้างหน้าไปอีก เราไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ เพราะว่าเดินไม่ไหวอากาศดีมากเลยนะคะ
แต่
ขอบอกว่าไม่มีเหงื่อออกเลยแม้แต่นิดเดียว ถ่ายวิวทิวทัศน์บรรยากาศสวยๆรอบเมืองโบราณมาให้ชมกันแบบนี้นะคะและรอบบริเวณนี้นะคะก็จะมีตลาดถนนคนเดินเช่นเดียวกัน
ถ่าย และ
เราก็จะเดินเข้าไปดูกันสักนิดนึงเที่ยวจีนครั้งนี้ถึงจะเหนื่อยแต่ถือว่าคุ้มมากๆน้องๆทริปออนทริปทัวร์ก็ดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินนะคะ
มา น้อง ตรง
ที่อยู่ในบริเวณเมืองโบราณ เราก็จะเดินเข้าไปดูกันสักนิดนึงเช่นเดียวกันนะคะ
ก็เช่น
ก็เหมือนถนนคนเดินทั่วไป แต่ว่าการตกแต่งการจัดบรรยากาศต่างๆ ก็จะดูแตกต่างกันออกไป
เขาก็
จัดได้ดีแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ตกแต่งอย่างสวยงามเลย
ส่วน
ตรงนี้ก็จะเป็นรถนะคะ รถสำหรับคนลากแล้วเราก็นั่งไปถือได้ว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นมุมถ่ายรูปที่ดี
ก็ เสร็จ
จากเมืองโบราณนะคะ เราก็จะมาดูแท่งไฟ แท่งไฟนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้ ดูตอนกลางคืนค่ำๆแบบนี้ก็สวยนะคะ
มา
แท่งไฟของเขาก็จะเปลี่ยนสีนั้นสีนี้ถ่ายรูปมาให้ดูกันสักนิดนึงเสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปในห้างกันสักหน่อย
ก็ถ่าย
เข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยออกมาเราก็ถ่ายรูปมาฝากกันแบบนี้เลยนะคะบรรยากาศในห้างก็จะประมาณนี้เลย
เข้า บรรย
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินกลับไปที่รถเพื่อที่เราจะได้เข้าที่พักกันนะคะ เพื่อที่จะได้นอนพักผ่อนเตรียมเดินทางต่อพรุ่งนี้
ทริป
วันที่ 4 ก็จะเดินชิลๆกันแบบนี้นะคะติดตามรับชมทริปวันที่
รอ
5 วันสุดท้ายได้เลย